ตอนนี้นะคะ นางละเวงค่ะกำลังจะเดินแบบค่ะ เชิญค่ะ โอ้โห พริ้วมาก ไขมันทะลุทะลวง ต่อไปนางเงือกค่ะ โอ้โหตาย เลิศค่ะเลิศ สวยมากค่ะ โอ้โห อ่าเดี๋ยวเดินมาพร้อมกันหน่อยนะคะ นางเงือกกับนางละเวงค่ะ
เพื่อนกัน
โอ้โห สวยมากค่ะ กลับไปเลยค่ะ ต้องบอกให้กลับด้วยนะ อ่ะกลับมาใหม่อีกรอบค่ะ อ้าวท่าท่าสวยๆหน่อยค่ะ อันไหนท่าไหนเด็ดสุดคะ ท่านี้เลยเหรอคะ นางเงือก ได้ใช่ไหมคะน้องๆ ตอนนี้ นางแบบของเราทั้งสองคนค่ะ นางละเวงและนางเงือกคนไหนสวยสุดคะ
นางระเวง
ไม่ได้ถามตัว <laughs> ไม่แม่กำลังจะบอกว่า นางละเวงนะคะ ไขมันพุ่งทะลุจอนะคะ ส่วนนางเงือกผอมเพรียวนะคะ นางเงือกตัวนี้ มีแต่ก้างนะคะ น้องๆ น้องๆคิดว่าคนไหนสวยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้แม่จอยด้วยนะ อ่ะเดินกลับไปเลยค่ะ
โอ้โห
วันนี้นะคะแม่จอยนะคะก็มาที่โรงเรียนของเจสซี่นะ นี่กำลังทานข้าวอยู่เลยนะคะ ความจริงเขามีข้าวให้กินที่โรงเรียนนะ แต่ว่า เจสซี่กลัวแต่งตัวไม่ทันก็เลยให้แม่ซื้อข้าวมาให้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเออคือเขามีงานวันวันอะไรคะ
สุนทรภู่ค่ะ
อ่าวันสุนทรภู่แล้วเขาก็จะมีประกวดนะคะ เป็น นางยักษ์
นาง
อะไรอีก
นางเงือกชีเปลือย
นางเงือกอะไรอีก ชีเปลือยมีเหรอ
มีค่ะ แล้วก็มีนางละเวงด้วยค่ะ
ชีเปลือยก็ต้องถอดผ้าสิ
ไม่ค่ะ ใส่กางเกงแต่ถอดเสื้อ
กางเกงในเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ เขาเอาสำลีมาแปะแปะแปะให้เรา ปีที่แล้วเป็นฤาษีอ่ะ
อุ้ย อยากดู <laughs> แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็นางละเวงค่ะ
นางละเวง
ยังไงนางละเวง
อ่ะเดี๋ยววันนี้ที่เราเห็นนะคะ เจสซี่เป็นใครคะลูกวันนี้หนูมาประกวด
นางระเวง
นางละเวงนะคะ แล้วก็นางเงือกแน่นอนเลยข้างล่างมานี่หน่อยนางเงือก
ค่ะ
แม่ขอดูชุดหน่อยค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่มีหางด้วยมีเกล็ดด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ทีมค่ะ
น้องพีมนะคะ น้องพีมเป็นนางเงือกใช่ไหมลูกอ่า
อะไรเจ๊
แล้วคนอีกคนนึงนี่ทำอะไรคะลูก
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องค่ะ แต่ก็คือไม่ได้ประกวดเป็นนักร้องของโรงเรียนใช่ไหมคะ
เจ๊เจ๊ใช่อะไรประกวด
โอเค
รถอะไร
ประกวดอะไรคะ
ประกวดนักร้อง
อ๋อประกวดมีประกวดร้องเพลงด้วยเหรอคะ
เพลงเป็นเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อได
ไทย
้ โอเค เดี๋ยวก็ถ้าเขาประกวดกัน
พริกไทยดำเหรอเจ๊
เดี๋ยวแม่จอยจะพาน้องๆไปดูกันนะคะว่า เอ่อ จะมีอะไรบ้างบนเวทีนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นกันนะคะ นางยักษ์ นางผีเสื้อสมุทรนะ ใครจะประกวดก็ไม่รู้นะ
เจ๊ไหนบอกว่าเจ๊จะเป็น
ชีเปลือยก็มีนะคะ
ชิมเบอร์ของเราไปแต่งตัวไหนก็
เป็นไรเนี่ย เป็นไรครับ
สังทองครับ
นางเงือก เป็นไรนะ สังทอง
เด็กหญิงพรณพัชชีวงศ์ นางละเวง
อ่าอ้อมข้างหน้าลูกอ้อมข้างหน้าไปต่อทางโน้นลูกไปต่อทางโน้นเลยเออ
ออกมาจากกระจกเลยนะคะเมื่อกี้ ต่อไปเด็กหญิงกันธนิต ขันจันแสง
มาทางนี้ลูกเอออ้อมอ้อมไปต่อทางโน้นลูก
ค่ะ ต่อไปเด็กชายกิติพัฒน์กบ
โอ้ชีเปลือย ชีเปลือยเก็บเก็บเก็บไว้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะคล้องใช่เนี่ย
ต่อไป เด็กหญิงกัญญรินทองคำมาจากนางละเวงค่ะออกมาจาก
นางวังเวงนะครับ
กระจกเลยนะคะ
เออละเวงไม่ใช่วังเวง
เออ อ่ะโชว์โชว์หมายเลขด้วยนะคะโชว์หมายเลขด้วยค่ะโพสโชว์หมายเลขค่ะโพสค่ะเหลืออีกหนึ่งคนคนสุดท้ายนะคะเด็กหญิง สุนทรพันธ์ เด็กหญิง อ่าสุพลพันธ์
เออนี่เดินไปเลย เอาแล้ว ได้ครบสิบคน ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอ่ะถอยหลังหนึ่งก้าวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวยักษ์คุณจะตกเวทีถอยหลังเออโอเคโอเค โอ้เยี่ยมเยี่ยม อ่าอย่ากัดกันลูกยักษ์ยักษ์กับชีเปลือยจะกัดกันแล้ว อ่าอันนี้คือสิบคน
อ้าวตอนนี้นะคะ เจสซี่ตกรอบแรกแล้วค่ะ ได้อะไรมาเป็นรางวัลปลอบใจคะ ขนมกับ แฟ้มแล้วก็ดินสอ อุ้ย อะไรนะมีกบเหล่าด้วยดีค่ะ
แม่บอกให้เป็นนางยักษ์
นางเงือกล่ะคะ
สงสัยอยู่ที่บ้าน
ตกรอบเหมือนกันใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรเราได้รางวัลปลอบใจนะคะ
ยักษ์นะอ่า
แต่วันนี้สวยแล้วนะ สรุปก็คือเจสซี่ตกรอบแรกค่ะ
อ่าคนต่อไป